สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนลินี ณ เชียงใหม่ รหัส หกศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกศูนย์สองเจ็ด ค่ะ คณะครุศาสตร์เอกการศึกษาปฐมวัย วันนี้ดิฉันจะมาทำกรวยไหว้ครูแบบถักตะขาบค่ะ เราไปดูอุปกรณ์ทั้งหมดกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง ไม้บรรทัดค่ะ สอง ออยค่ะ สาม ไม้จิ้มฟันค่ะ สี่ กรรไกรค่ะ ห้า สำลีแผ่นค่ะ หก เทปกาวสองหน้าค่ะ เจ็ด ใบเตยค่ะ แล้วแปดที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือใบตองค่ะ ใบตองนะคะสำคัญเลยค่ะ เราต้องใช้ใบตองที่เป็นใบตองตานีนะคะ เพราะมันจะมีความเหนียวนุ่มทำให้ฉีกขาดได้ได้ยากค่ะ เวลาเราพับ และใบตองตานีนะคะ ก็มีสีเขียวที่หาได้ยากค่ะ เวลาเราตัดใบตองนะคะ เราควรจะตัดใบตองให้เหลือหู เพื่อที่ว่าจะให้เขานะคะ สังเคราะห์แสงต่อไปค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกจากการทำกรวยใบตองก่อนนะคะ เริ่มจากเอาไม้บรรทัดมาวัดใบตองนะคะ ประมาณ แปด นิ้วค่ะ พอได้ขนาดนะคะ เราก็ฉีกใบตองเลยค่ะ จากนั้นเราก็พับใบตองค่ะเราพับใบตองให้เป็นกรวยกลมๆนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นกรวยแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ไม้กลัดค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วตัดช่องปากข้างบนค่ะ ให้เท่ากันเพื่อได้ความสวยงามค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการถักตะขาบใบเตยค่ะ เรานำใบเตยขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นใช้ไม้บรรทัดค่ะ วัดความกว้างประมาณ หนึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วตัดใบเตยตามขนาดความยาวของใบเตยเลยนะคะค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ใบเตยที่ตัดเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้หลายเส้นหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ความยาวตรงปากกรวยที่พอดีค่ะ ค่ะ วิธีถักตะขาบใบเตยนะคะ หนึ่ง เรานำใบเตยที่เราตัดมาแล้ว หนึ่งเซนติเมตรค่ะ มาพับครึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอามาวางทับกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้อีกเส้นหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้สอดเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึง ดึงให้แน่นๆนะคะ ดึงให้ตึง ให้เป็นบ่วงประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็พับอีกด้านหนึ่งค่ะ สอดเข้าไปค่ะ แล้วดึงค่ะ ดึงให้ตึง ทำแบบนี้สลับข้างกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วดึงค่ะ จนสุดของใบเตยเลยนะคะ พอเราถักจนเกือบจะสุดใบนะคะ เราก็ ต่อค่ะ ต่อโดยการใช้ เทปกาวนะคะ ตัดเป็น เล็กๆค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ต่อเส้นต่อไปได้เลยค่ะ เพื่อความยาวจะได้ยาวค่ะ ถัก ให้มันออกมาได้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ต่อแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอเราได้ขนาดตะขาบที่ต้องการเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการใช้ออยนะคะ เช็ดกรวยกับ ตะขาบนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้เขามีความเงางามค่ะ ตัดก่อนก็ ค่ะ จากนั้นเช็ดตัวตะขาบค่ะ ให้มีความเงางามนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นเงามากเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะ คือขั้นตอนที่เราจะนำตัวตะขาบค่ะ ไปวนรอบกรวยค่ะ เราต้องใช้ เทปกาวนะคะ ติดรอบกรวยก่อนค่ะ ติดให้รอบเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาตัวตะขาบมาติดกับกรวยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จนนี้ค่ะ เราก็ทำตรงปลายนี้ด้วยนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ค่ะ พอติดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้กรวยตะขาบหน้าตาแบบนี้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายแล้วดิฉันก็ขอจบการนำเสนอวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ